สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่หอพักแปดหลังนะครับ วันนี้เราจะมาทำการสำรวจนักศึกษาภายในหอพักแปดหลังนะครับ ที่เกี่ยวกับการแยกขยะครับ ตามผมมาเลยนะครับ
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie.
ครับสำหรับหอพักแปดหลังนะครับ แต่ละเฟสนะครับ จะมีถังขยะประจำจุดการทิ้งนะครับ ซึ่งจะมีป้ายติดเอาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะตามไปดูกันนะครับ ว่าภายในหอหอพักแปดหลังนะครับ มีการแยกขยะตามตามป้ายที่ติดถังขยะไว้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
Stars spell out your name like in a science fiction.
ทำไรอ่ะ
Romance.
อยากไง
ทำไมทำงี้อ่ะทำไมไม่แยกขยะอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก็จะรีบไปเรียน
นู่นอ่ะคนนู้นอ่ะเขาแจกใบปลิวมาให้แยกขยะอยู่ตรงนู้นอ่ะ อ่ะน้องช่วยกันแยกขยะเลยนะคะ
อะไรคะพี่หนูจะรีบไปเรียนค่ะพี่
ไปไหน พี่เคลียร์กับอาจารย์ได้ โอเค รับละอ่ะน้องรู้ไหมว่า การแยกขยะเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะ ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยแยกขยะมันจะเป๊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 ะมาก คือตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องพื้นที่ฝังกลบขอนแก่นเนี่ยมีไม่พอ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยช่วยแยกขยะรีไซเคิลออกไปได้ มันก็จะเป็นขยะจำนวนหนึ่งเนี่ยจะถูกนำเก็บกลับไปใช้ใหม่ โอเคไหม มันจะมีขยะเปียกขยะแห้งรีไซเคิลแล้วก็ขยะอันตราย ถ้าน้องเนี่ยช่วยแยกรีไซเคิลได้ก็จะสามารถลดปริมาณขยะในหลุมฝังกลบ และขยะประเภทนี้สามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ได้ และถ้าน้องสามารถแยกขยะอันตรายได้ก็จะปลอดภัย เพราะว่าขยะเนี้ยอาจจะปนเปื้อนกับขยะอื่นและทำให้แบบคนแยกมือต่อมาเนี่ยเป็นอันตรายได้ โอเคไหม
โอ้สุดยอดค่ะพี่
ต่อไปนี้แยกไหม
แย่ค่ะพี่
อืม